วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตร กล่าวถึงกรณีการยกเลิกระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติตนของข้าราชการตำรวจ เมื่อแต่งเครื่องแบบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เคยกำหนดให้ข้าราชการตำรวจชาย ตัดผมสั้นขาวสามด้าน โดยด้านบนยาวไม่เกิน สาม เซนติเมตร เปลี่ยนเป็นผมด้านบนความยาวไม่เกิน ห้า เซนติเมตร ด้านข้างและด้านหลังความยาวไม่เกิน หนึ่ง เซนติเมตรว่า ระหว่างที่ตนลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ตำรวจชั้นใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ สิ่งที่ตนเก็บข้อมูลมาตั้งแต่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภาพสะท้อนของน้องๆเด็กๆ ระดับผู้ใต้บังคับบัญชา การที่ได้ลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ได้เห็นปัญหาเรื่องทรงผมว่าที่พวกเขาไว้ทรงผมตามระเบียบ การเป็นตัวชี้เป้าของผู้ก่อเหตุไม่สงบ ดังนั้นพอตนได้มีโอกาสมารับตำแหน่งตรงนี้ จึงอยากจะทำเป็นนโยบาย ถือว่าเป็นการ top up ไม่ใช่ top down อ้างอิงจากความเป็นจริงของเด็กๆค่ะ สิ่งที่ตนทำนั้นไม่ได้เป็นความคิดเฉพาะตนเอง แต่เป็นการพูดคุยระดับผู้บังคับบัญชาทั้งหมดที่มองเห็นความสำคัญของน้องๆ ความสำคัญในการทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นในพื้นที่พิเศษเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนี้ทรงผมไม่ควรเป็นเป้าของผู้ประสงค์ร้ายและผู้ที่ทำหน้าที่สืบสวนเช่นกัน การที่จะไว้ทรงผมลักษณะดังกล่าว เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจะปลอมตัวเป็นได้อย่างเดียว คือปลอมเป็นพระ ปลอมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ส่วนหน้างานต่างๆค่ะ ระเบียบมีกำหนดอยู่แล้ว กลุ่มใดๆที่อยู่ในภารกิจพิเศษไม่ได้อยู่ในพื้นที่เฉพาะ แต่ยังคงเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติ ฉะนั้นทุกอย่างปรับเปลี่ยนตามภารกิจ ซึ่งเด็กๆก็จะรู้ว่าภารกิจแบบใดควรจะไว้ทรงผมแบบใด ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้ต้นอยากให้เป็นของขวัญวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ ซึ่งเป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ไม่อยากให้ประเด็นเรื่องทรงผมเป็นเรื่องที่พิเศษมากนักค่ะ